การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านโนนมะเฟือง ในช่วงครึ่งปีแรก 1 กันยา 2563 ถึง 31 มีนา 2564 โรงเรียนบ้านโนนมะเฟือง ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6
ผมจะมาพูดถึงโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาของโรงเรียนบ้านโนนมะเฟือง ซึ่งมีดังนี้ครับ 1. จุดเช็คอิน 2. ที่รับประทานอาหารชั้นอนุบาล 3. สวนหย่อมหน้าอาคาร 2 และ 4. สุขาหญิง โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ก็มีดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ การที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างเต็มความสามารถ คุณครูจึงจำเป็นจะต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ เพื่อจะได้นำข้อมูลนั้นมาพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนให้ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพค่ะ ดังนั้นโรงเรียนบ้านโนนมะเฟืองได้จัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพทำให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขและพัฒนาตนเองได้เต็มความสามารถค่ะ
การอ่านและการเขียนเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคมไทย โดยเฉพาะด้านการเรียน เพราะการอ่านออกเขียนได้ เป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมทั้งหลายในด้านการสอน และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จ อันส่งผลต่อการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระ โดยเฉพาะในระดับประถมศึกษา หากเริ่มต้นที่ดีก็จะเป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาและต่อยอดการอ่านการเขียนได้อย่างยั่งยืน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนที่หลากหลาย ให้เป็นที่น่าสนใจ ทันสมัย และเหมาะสมกับเหตุการณ์ปัจจุบัน และสอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน เช่น กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมเขียนเรื่องตามจินตนาการ ที่มีการจัดการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนได้เรียนอย่างสนุกสนานและมีความสุข
สำหรับด้านวิชาการโรงเรียนบ้านโนนมะเฟืองมีการยกระดับ ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยการเน้นกระบวนการที่หลากหลายและมีการคิดวิเคราะห์เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่เป้าหมายของหลักสูตร นอกจากนี้ยังมีการคิดวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนจัดการเรียนรู้และออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบสนอง ความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการทางสมองเพื่อนำไปสู่เป้าหมายแท้จริงโดยมีการจัด บรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อผู้เรียนและ ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ที่เท่าเทียมเช่น มีการสอนซ่อมเสริมเพิ่มเติมทั้งในเวลาและนอกเวลาเรียนนะคะในวันเสาร์และอาทิตย์ในกลุ่มนักเรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษ ผลลัพธ์ที่โรงเรียนได้กระทำดังกล่าวนี้ส่งผลต่อนักเรียนดังนี้นะคะ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นทั้งในระดับโรงเรียนและระดับ ชาติ 2. นักเรียนมีการคิดวิเคราะห์นำความรู้ และคุณธรรมที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผลนี้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ปกครองและชุมชนโดยทั่วไปค่ะ
ถ้าพูดถึงการจัดการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม สิ่งสำคัญเลยที่ตัวดิฉันนึกถึงก็คือ สื่อการเรียนรู้ค่ะ เพราะการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม ก็คือการเรียนรู้ที่ผ่านการมองเห็น การได้ยินเสียง และการสัมผัสด้วยตนเองค่ะ สื่อการเรียนรู้จึงมีความสำคัญที่จะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เป็นตัวกลางที่จะทำให้ครูและนักเรียนเข้าใจความหมายของสิ่งต่างๆ ได้ตรงกันค่ะ นอกจากนั้นแล้วสื่อการเรียนรู้จะทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชานั้นๆ และมีเจตคติที่ดีต่อครูผู้สอนด้วยค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนมะเฟืองมีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ ICT เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะในโลกยุคดิจิทัล คุณครูจะต้องมีการจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนได้ลงมือและปฏิบัติจริง ซึ่งนักเรียนจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตนเอง และสามารถนำไปบูรณาการในรายวิชาอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
การเตรียมความพร้อมของเด็กอนุบาลนะคะมี 4 ขั้นตอนคือร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา เรามาดูความพร้อมของเด็กอนุบาลโรงเรียนบ้านโนนมะเฟืองค่ะ
1 เป็น 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 นอหนูสระอานออานามีนา หหีบสระอาหออาหาปอปลาสระอูปออูปูหาปูดอเด็กสระอูดออูดูดอเด็กสระอีดออีดีดูดี
ในส่วนของงานธุรการ การเงิน พัสดุ และอาหารกลางวัน ตามโครงการคืนครูให้นักเรียนนั้น
โรงเรียนของเราถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะคุณครูทุกท่านได้จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่
ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือหน่วยงานใด ๆ สมาชิกในองค์กรหรือหน่วยงานนั้นๆ ต่างก็ต้องมีความร่วมมือร่วมใจ ตัดสินใจ หรือวางแผนร่วมกันในทีม เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมาย โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านโนนมะเฟือง ร่วมด้วยคณะครูและบุคลากรทุกคน ต่างก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงานด้วยความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้โรงเรียนของเราได้รับการพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างที่น่าพอใจ และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคณะครูทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันทุ่มเทเสียสละในการทำงานตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา ผมเชื่อในพลังแห่งความตั้งใจว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบระดับชาติ RT NT หรือ ONET ตลอดทั้งการเป็นตัวแทนของศูนย์เครือข่าย ในการส่งประกวด Best Practice ในระดับเขตพื้นที่ต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข และก็มีความสำเร็จในการทำงานตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ